เหมือนสตอ ขมจอมลอม เค็มกำลังดี เปรี้ยวนิดหน่อย เผ็ดเหมาะแซ่บ อร่อยมาก
สวัสดีครับ ต้นนี้คือต้นอะโวคาโดนะครับ หลายคนรู้จักแล้วนะครับ วันนี้บ่ได้ทำกับข้าวเกี่ยวกับอะโวคาโดนะครับบ่เกี่ยวเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับเราจะทำกับข้าวกับอันนี้เห็นแล้วนะครับ ผมมีลิ้นผีเปรตนะครับ อันนี้คือ บ่าลิดไม้นะครับ หรือว่าเพกา หรือว่าลิ้นฟ้านะครับ ทุกๆคนก็รู้จักกันไปพอสมควรแล้วนะครับ จากคลิปข่าวก่อนนะครับ แล้วก็ประโยชน์ของมันก็คือเหมือนเดิมนะครับ ลดริ้วรอย ลดไขมัน ลดความดันนะครับผมเหมาะกับคนที่มีความเป็นสูงอายุอย่างผมนะครับ วันนี้เราจะเอาบ่าลิดไม้มาทำเลียนแบบอาหารใต้นะครับผมที่ชื่อว่า ผัดสตอนะครับ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนจากสตอเป็นบ่าลิดไม้นะครับ เพราะว่ามีความขมๆนิดๆเหมือนๆกันนะครับ วิธีการทำจะเป็นจะได้นั้นไปดูกันได้เลยนะครับ ผมเพื่อนๆจะไปลืมนะครับ อันนี้ต้นอะโวคาโดนะครับ เรามาเริ่มตำน้ำพริกกันเลยนะครับ น้ำพริกก็จะมีพริกขี้หนูนะครับ พริกแดงจินดานะครับ กระเทียมกะปิแค่นี้พอนะครับผมไปตำน้ำพริกกันเลย น้ำมัน น้ำพริกนะครับ หมูสับ บ่าลิดไม้ที่ซอยเป็นชิ้นๆนะครับ ซอสหอยนางรม น้ำตาลทรายเพื่อความกลมกล่อม เสร็จแล้วปิดแก๊ส เสร็จเรียบร้อยนะครับ เมนูนี้เลียนแบบผัดสตอนะครับผมนี่ก่อนกินนะครับ นี่บีบมะนาวเข้าไปนะครับ อืม จะได้รสกลมกล่อมมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเอาไปให้พี่แอนรีวิวแป๊บหนึ่งนะครับ โย
ชิม บ่าลิดไม้ผัดกะปิว้า อืม เหมือนสตอคือความขมเหมือนกัน ขมจอมลอม เค็มกำลังดี เปรี้ยวนิดหน่อย เผ็ด เหมาะ โดยรวมแล้ว แซ่บ อร่อยมาก